ให้ความสำคัญคนผิดคุณอาจเสียคนที่รักคุณที่สุดไป คนหลายคนเนี่ยมักจะมองข้ามสิ่งนี้ไปค่ะ วันที่เรานะคะ เป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์อะไร ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร ไม่ได้ร่ำรวยมีเงินทองมากมาย เรานะคะ ให้เวลาอยู่กับครอบครัว ให้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก แต่วันใดวันหนึ่งที่เรามียศถาบรรดาศักดิ์มีเงินมีทอง มีหัวโขนใส่กิจกรรมนอกบ้านก็มากขึ้น คนก็จะเข้าหามากขึ้นนะคะ รวมถึงเพื่อนฝูงก็มามากมายนะคะทำให้เราเนี่ยลืมบางสิ่งบางอย่างไป เรามองว่าคนนอกบ้านเนี่ยสำคัญกว่าในบ้าน บางครั้งเนี่ยคนในบ้านเตือนอะไรเนี่ยเรามักไม่ฟัง เรามักจะฟังคนนอกบ้านเตือนเสมอ มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์มากๆนะคะ ที่เรานะคะจะมีความหวั่นไหวไปบ้างเกี่ยวกับโลกธรรม ฟ้าจะบอกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณให้ความสำคัญคนผิด วันหนึ่งคุณอาจจะไม่เหลือใคร ต้องตั้งสติดีๆนะคะ ในวันที่เรานะคะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ของการหลงตัวเองเข้ามาอยู่ในตัวบ้าง อยากให้รู้เลยค่ะว่าชีวิตคนเรานะคะ มีคนที่รักและหวังดีกับเราไม่มากหรอกค่ะ เช่นคนในบ้านเรา คนในครอบครัวของเรานะคะ อยากให้คุณนะคะ หันมามองบ้างว่าในช่วงเวลาที่เรานะคะ เป็นบุคคลธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ได้มีสังคมมากมาย ไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทอง ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ใดๆนะคะ คนในครอบครัวเรานี่นะคะ ที่จะคอยสร้างกำลังใจให้เรานะคะทำให้เรานะไปมีชีวิตที่เติบโตได้ แต่วันที่เราเติบโตไปในทางที่ดีแล้วเรากลับลืมฐานที่ทำให้เราเนี่ยยกตัวเองขึ้นมาได้ บางครั้งเนี่ยเวลาเรามีสังคมข้างนอกบ้าน ให้ดูเลยนะคะว่าคนนอกบ้านเนี่ยไม่ค่อยจะว่าอะไรเราหรอกส่วนใหญ่จะชื่นชมค่ะ ชื่นชมในความเก่ง ชื่นชมในความประสบความสำเร็จของเรา คนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วไม่ชอบให้ใครมาติ ไม่ชอบให้ใครมาว่า ชอบให้คนมาชื่นชม นั่นเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ค่ะ ซึ่งนะคะ เวลาคนข้างนอกบ้านเนี่ยชื่นชมเรายกยอปอปั้นเราเราจะชื่นชอบมาก กิจกรรมนะคะ สิ่งใด ๆ ที่คนนอกบ้านชวนเราไปทำเนี่ยเราจะไป แต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นนะคะ เป็นวันที่คนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะต้องทำกิจกรรมเหมือนกัน เราอาจจะละเลยนะคะ สิ่งที่เรียกว่าสำคัญที่สุดคือคนที่รักเราที่สุด คนที่ห่วงใยเราที่สุด เราอาจจะเก็บไว้ที่หลัง เพราะว่าเราคิดว่าเขาเนี่ยรักเราอยู่แล้ว เขาก็ต้องอยู่เคียงข้างเราตลอดไป แต่มันไม่เสมอไปค่ะ ทุกคนนะคะ มีจิตใจ คุณต้องคิดให้ดีนะคะว่าใครนะคะที่รักเราที่สุดที่รักเราจริง ๆ ที่หวังดีกับเราจริง ๆ และใครที่เข้ามานะคะ เพื่อยศถาบรรดาศักดิ์เข้ามาเพื่อผลประโยชน์คิดตึกตองให้ดีว่าคุณจะให้ความสำคัญใครมากกว่ากัน คุณต้องนึกไกลๆนะคะว่าสมมติว่าวันที่คุณป่วย คุณเจ็บ คุณไม่สบาย หรือวันใดวันหนึ่งคุณพลาดแล้วคุณไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตเนี่ยใครที่จะคอยดูแลคุณนะคะ เวลาคุณไม่สบาย ใครจะคอยดูแลคุณนะคะ เช็ดอุจจาระนะคะ เช็ดปัสสาวะ พาคุณเข้าห้องน้ำคุณคิดดูนะ เรื่องพวกนี้ถ้าไม่รักกันจริง ๆนะคะ เขาไม่ทำให้ เพราะฉะนั้นวันที่เราไม่สามารถที่จะลุกจากเตียงได้เนี่ยแล้วเราต้องการคนที่มาพยาบาลเราเนี่ยใครคะที่จะเป็นคนที่ดูแลเราในวันนั้น ฟ้าตอบให้เลยนะคะ ก็คือคนในบ้านนี่แหละค่ะ คนภายในของเรานี่แหละ แต่ด้วยความที่คนภายในครอบครัวนะคะ มักจะมี หนึ่ง คอยติคอยว่าในสิ่งที่เราทำผิด คอยเตือนเราในสิ่งที่เราทำไม่ดี คนทั่วไปไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบให้ใครมาเตือน ไม่ชอบให้ใครมาว่า เราจึงฟังไม่ค่อยลื่นหูกับคนในบ้าน แต่เรามาอยู่ข้างนอกบ้านเนี่ยมันรื่นใจรื่นตาลื่นหูไปหมดทุกอย่าง เราก็เลยชอบที่จะออกไปนอกบ้านและเชื่อคนนอกบ้านมากกว่าคนในบ้าน จะบอกคุณตรงนี้ว่าคุณยังไม่สายนะคะ คุณยังมีเวลาที่คุณจะคิดใหม่แล้ววางแผนตัวเองใหม่นะคะ บางครอบครัวนะคะ เสียครอบครัวไปหมดทั้งครอบครัวเลย เมื่อตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น ร่ำรวยขึ้น ธุรกิจประสบความสำเร็จมากขึ้น มียศถาบรรดาศักดิ์ ลืมคนในครอบครัว ซึ่งคนพวกนี้แหละเป็นคนที่รักเราและจะคอยดูแลเราในวันที่เราไม่สบายหรือว่าแก่เฒ่าการที่คุณนะคะมีสังคมนอกบ้านนั่นก็สิ่งที่สำคัญเหมือนกันค่ะ แต่นะคะเลือกให้ถูกว่าใครที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่าให้นะคะสิ่งที่เป็นสิ่งที่ฉาบฉวย สิ่งที่เป็นแสงสี สิ่งที่เป็นคำปลอบประโลมใจจอมปลอมนั้น มาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะเมื่อคุณนะคะมีคนที่รักทนุถนอมความรู้สึกของคุณ คุณก็ควรจะทนุถนอมความรู้สึกของเขาและรักเขากลับเหมือนกันค่ะ ของขวัญแต่ละชิ้นที่ได้มาไม่ได้ว่าจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ คนที่รักเรา คนที่ดูแลเรา เรายิ่งต้องรักเขาและก็ดูแลเขาต่อ เมื่อเขาให้คุณเป็นเบอร์หนึ่งของเขา คุณก็ควรที่จะให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ รักษาคนที่ดี รักษาคนที่รักคุณ เก็บสิ่งดีๆเอาไว้ เพื่อให้สิ่งดีๆเหล่านั้น บุคคลที่ดีเหล่านั้นอยู่กับเราไปนานๆค่ะ